สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาจับตัดกันเลย จับตัดจับเข้าคู่นะคะ ตัดแต้มตัดทุกอย่างที่เราทำคลิปไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะเหลือ2ตัวบนกี่ตัวและ3ตัวบนกี่ตัวนะคะ จะได้เอาไปเลือกหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลย ไปค่ะอ่ะ ไม่เสียเวลารอช้านะคะ เรามาดูอันนี้10บนเนาะเดี๋ยวน้องขอ เขียนแบบนี้ดีกว่าเนาะอ่ะโอเค10บนนะคะที่เราช่วยกันทำมานะคลิปที่ผ่านมา เรา10บนเราได้4 1 2 3 9อันนี้เวลาเราจับเข้าคู่แล้วแต่เพื่อนพี่น้องนะคะว่าจะเรียงเลขก็ได้หรือไม่เรียงก็ได้แล้วแต่ตามสะดวกเลยขอให้ตัวเลขมันครบ แล้วก็ถูกต้องตาม ตัวเลขที่เรามีก็พอนะคะอย่างน้องเอาตามนี้เลยนะคะจะได้ไม่งง มา4 1 2 3 9นะคะ4 1 2 3 9นี่คือหลักสิบของน้องนะน้องตั้งแบบนี้แล้วก็หลักหน่วยตามนี้นะคะหลักหน่วยเราได้7 1 3 9ใส่ไปเลยค่ะ7 1 3 9 4 7โอ้4 7ขอโทษทีเขียนปากกาไม่ติด4 7 4 1 4 3 4 9ไล่ไปเลยนะคะ1 7 1 1 1 3 1 9 2 7 2 1 2 3 2 9 3 7 3 1 3 3 3 9 9 7 9 1 9 3และ99โฉมหน้าตามนี้เลยถ้าไม่มีสูตรผิดตามนี้นะคะ2ตัวบนอยู่ตรงนี้แน่นอน เรามา ตัดแต้มเพื่อให้ตัวมันเหลือน้อยลง แต้มที่เราคิดกันได้5 4 0 1 3 6แต้ม10หน่วย บนนะคะ5 4 0 1 3 6แต้ม10หน่วย เรามาจับตัดกันเลยนะคะมาตัดกันเลยเนาะ น้องใช้ปากกาแดงนะคะจะได้เห็นชัดนะคะตามนี้นะคะ4บวก7ได้เท่ากับ1มีแต้มนะคะ4บวก1เท่ากับ5มีแต้ม4บวก3เป็น7ไม่มีตัดค่ะ4บวก9เท่ากับ3มีแต้ม1บวก7เท่ากับ8ไม่มีแต้มตัดทิ้ง1บวก1เท่ากับ2ไม่มีแต้มตัดค่ะ1บวก3เท่ากับ4มีแต้มเก็บ1บวก9เท่ากับ0มีแต้ม2บวก7เท่ากับ9ไม่มีแต้ม2บวก1เท่ากับ3มีแต้ม2บวก3เท่ากับ5มีแต้ม2บวก9เท่ากับ1มีแต้ม3บวก7เท่ากับ0มีแต้ม3บวก1เท่ากับ4มีแต้ม3บวก3เป็น6มีแต้ม3บวก9ได้2 ไม่มีแต้มค่ะ9บวก7เท่ากับ6มีแต้ม9บวก1เท่ากับ0มีแต้ม9บวก3เท่ากับ2ไม่มีแต้มตัดทิ้งค่ะ9บวก9เท่ากับ8ไม่มีแต้มตัดค่ะเราไม่รอช้า น้องว่ามันยังเยอะอยู่ เอานี่ไปเลยค่ะเพื่อนพี่น้องคะ น้องใช้เมื่องวดก่อนและก็หลายงวดด้วย อันนี้เราต้องใช้นะคะอันนี้บอกเลยตัว ค่อนข้างสำคัญจริงๆอ่ะการคำนวณสูตรหวยอ่ะสำคัญทุกสูตรนะคะน้องบอกแบบนี้ก่อนสำคัญทุกสูตรเลยนะคะเพราะเป็นงานละเอียดถ้ามันเหลือมากตัวเราต้องหาตัวมาตัดนะคะตามนี้นะคะอันนี้จะเป็นเด่น4สูตรที่น้องใช้อยู่ มันมี5สูตรแต่มันผิดไปสูตรหนึ่งแต่น้องก็เราใช้แค่4สูตรเพราะอันนี้เป็นสูตรใหม่ เอา4สูตรที่เขาเดินดีปกติของเขาแบบนี้นะคะ4สูตรมาตัดกันเลยเด่นสูตรแรกนะคะเรามาดูเด่นสูตรแรกเราจะได้ ตัวนี้นะคะ0 1 3 4 7เดี๋ยวน้อง คัดก่อน เป็นเด่นนะคะ เด่น10หน่วย ได้0 1 3 4 7 0 1 3 4 7สูตรที่2นะคะอันนี้5 6 9 0 1 5 6 9 0 1สูตรที่3 7 8 9 3 6 7 8 9 3 6และสูตรที่4นะคะ1 4 5 6 9 1 4 5 6 9 1นะคะ เราได้แล้วตัวเด่นนะคะเรามาตัด เรามาดูตัวแรก47ไหมคะ47เด่นนี้มีนะคะสูตรนี้มี47สูตรนี้47ไม่มีตัดทิ้งค่ะ41มีค่ะเด่นแรกมีเด่นที่2มีเด่นที่3 41ไม่มีตัดทิ้งค่ะ49เด่นแรกมีนะคะ เด่นที่2มี9เด่นที่3มี9เด่นที่4มี49เก็บไว้13ค่ะเด่นแรกมีตัวนะคะ13เด่นที่2มี1เด่นที่3มี3เด่นที่4 1 3มี1ค่ะถัดไปนะคะ19เด่นแรกมี19นะคะมีเลข1เด่นที่2มีเลข1เลข9เด่นที่3มีเลข9เด่นที่4มี1กับ9เก็บไว้ค่ะถัดไปนะคะเลข21เด่น1มีเลข1ค่ะเด่น2มีเลข1เด่น3ไม่มีนะคะ21ไม่มีตัดทิ้งค่ะ23เด่นแรกมีค่ะเด่นที่2ไม่มีนะคะ23ตัดทิ้งค่ะ ถัดไปนะคะ29นะคะเด่นแรกไม่มีตัดทิ้งค่ะ ไม่รอช้านะคะเราเชื่อมั่นในสูตรเราตัดได้เลยนะคะ37เด่นแรกมีค่ะ เด่นที่2 37ไม่มีตัดทิ้งค่ะ31เด่นแรกมีค่ะมาเด่นแรกมีนะคะเด่นที่2มี1ค่ะเด่นที่3มี3เด่นที่4มี1ถัดไป33นะคะเด่นแรกมีค่ะ เด่นที่2ไม่มีนะคะ33ตัดทิ้ง 9 7นะคะ เด่นแรกมีเลข7เด่นที่2 9 1มีไหมคะ เด่นที่2 9 1มีอ่ะ ที่ งงแล้วค่ะอ่ะ97นะคะอ่ะ97เด่นแรกมี7เนาะถัดไปเด่นที่2 97มี9จะมาล้มตอนท้ายซะละ97มี2ตัว97เด่นที่3มีค่ะ97ถัดไปนะคะตัวสุดท้าย91เด่นแรกมี1เด่นที่2มี91เด่นที่3มี9เด่นที่4มีทั้ง9มีและ1อ้าวเสร็จเรียบร้อยอันนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนพี่น้อง มาดูกันเลยกี่ตัวนะจ๊ะ แถวแรก1ตัว แถวที่2แถวที่3ไม่มีแถวที่4แถวที่5อ้าวได้แล้วค่ะพี่น้องขา ได้แล้ว มาทีนี้เรามาดูกันว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ ตามนี้เลยนะคะ49 13 19 31 97 91 2 3 6ตัว1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 6ชุด6ชุดนะคะทุกคน ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ เราช่วยกันตัดนะคะตั้งแต่คลิปนู้นมาเลยนะ เหลือตามนี้นะคะ6ชุดบน6ชุดบนอ่ะ6ชุดบนรู้กันแล้วเรียบร้อยทีนี้จะทำยังไงกับ6ชุดบนเรามีหลักร้อยแล้วถูกต้องไหมคะที่เราทำร่วมกันอ่ะหลักร้อย เราได้หลักร้อย2 6 7 1มาเลยค่ะมาจับน้องจะพาจับตัดเลยวันนี้2ตัว3ตัวเราจะได้รู้ผลไปเลยนะคะ อ่ะไม่รีรอช้าเรามาดูหลักร้อย หลักร้อยได้2 6 7 1หลักร้อยคือ2 6 7 1ตามนี้นะคะเรามาไล่เรียงกันเลย2 6 7 1นะ หลักร้อยที่2 2 4 9นะคะ2 4 9นี่นะ2 4 9ทุกคน จะได้เห็นชัดเนาะหน้าจอเดียว2 4 9แล้วก็2 1 3 2 1 3 2 1 9 2 3 1 2 9 7 และ 291 เราไล่ตามนี้นะ 1 2 3 4 5 6 6 ตัว 1 2 3 4 5 6 อ่ะแสดงว่าครบ ทีนี้นะคะ ถัดไปเพื่อที่จะได้ไม่การเสียเวลาเราก็คือ แล้วแต่สะดวกของทุกคน ทุกคนจะทำทีละหลักก่อนก็ได้ร้อยทีละตัวก่อนก็ได้นะคะ อย่างน้องๆก็ไล่ไปเลย ทีนี้เป็น 6 ละ เลข 6 นะ 6 4 9 6 1 3 6 1 9 6 3 1 6 9 7 แล้วก็ 6 9 1 ถัดไปหลักร้อยก็คือ 7 7 4 9 7 1 3ปากกาสมุดไหมเนี่ย 7 1 9 แล้วก็ 7 3 1 7 9 7 7 9 1 และหลักร้อยตัวสุดท้ายนะคะ หลักร้อยตัวสุดท้ายก็คือ 1 1 4 9 1 1 3 1 1 9 1 3 1 1 9 7 และ 1 9 1 นี่คือ 3 ตัวบนนะคะ ทีนี้เราก็มาจับตัด เพราะเรามีครบทุกสูตรละ ทุกตัดแล้วเนาะ แล้วก็มีแต้ม เรามีแต้ม นี่ เรามีแต้ม110หน่วย แต้ม100หน่วย แล้วก็แต้ม110นะ อ่ะ มาเริ่มที่แต้ม110เลย เพื่อเป็นการง่ายๆนะคะ เอาตัดแบบไม่งงไม่ยุ่งยากมากนะ เอาเลย อ่ะ100หน่วยก่อนแล้วกัน ตัวน้อย100หน่วย100หน่วยนะคะ แต้ม100หน่วยอยู่ที่ 03516 นะคะ เดี๋ยวน้องเขียนไว้ให้ก่อน แต้ม100หน่วย แต้ม100หน่วยอยู่ที่ 03516 นะคะ แต้ม100หน่วย 03516 แต้ม110 แต้ม110ตัวนี้ แต้ม110 178 034 แล้วก็แต้ม110หน่วย แต้ม110หน่วยนี้ อันนี้นะคะ110หน่วย 91308 91308ทีนี้เราจะมาเหลือ 3 ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะมาตัดกัน มา เราตัดกันเลยนะคะ ที่แต้มที่ตรงนี้ก่อน แต้ม100หน่วยนะคะ100หน่วยเรามาดู100หน่วย2บวก9เท่ากับ1มีไหมเก็บไว้2บวก3เท่ากับ5มีไหมเก็บไว้2บวก9เท่ากับ1มีแต้ม2บวก1เท่ากับ3มีแต้ม2บวก7เท่ากับ9ไม่มีแต้มนะคะ2 7นะ แต้ม100หน่วยไม่มีตัดทิ้งนะคะ 2บวก1เท่ากับ3มีแต้มเก็บไว้6บวก9เท่ากับ5มีแต้มเก็บไว้ค่ะ6บวก3เท่ากับ9ไม่มีตัดทิ้งค่ะ6บวก9เท่ากับ5มีแต้มเก็บไว้6บวก1เท่ากับ7ไม่มีแต้มตัดทิ้งนะคะ6บวก7เท่ากับ3มีแต้ม6บวก1เท่ากับ7ไม่มีแต้ม7บวก9เท่ากับ6มีแต้ม7บวก3เท่ากับ0มีนะคะ7บวก9เท่ากับ6มี7บวก1เท่ากับ8ไม่มีแต้ม7บวก7เท่ากับ4ไม่มีแต้ม7บวก1เท่ากับ8ไม่มีแต้ม1บวก9เท่ากับ0มีแต้ม3บวก1เท่ากับ4ไม่มีแต้ม1บวก9เท่ากับ0มีแต้ม1บวก1เท่ากับ2ไม่มีแต้มตัดทิ้งนะคะ7บวก1เท่ากับ8ไม่มีแต้ม1บวก1เท่ากับ2ไม่มีแต้ม อ่ะเหลือเท่าไหร่แล้วน้อยตัวลงไปทีนี้เรามาตัดแต้ม110นะคะ110คือ2ตัวบน2ตัวติดกันไม่2ตัวบน2ตัวหน้าติดกันอ่ะเรามาเริ่มกันเลย2บวก4เท่ากับ6ไม่มีแต้มตัดจ้า2บวก1แต้มนี้นะคะอันกลางนะคะ2บวก1เท่ากับ3มีแต้มเก็บไว้2บวก1เท่ากับ3มีแต้ม2บวก3เท่ากับ5ไม่มีแต้ม ตัดค่ะ2บวก9เท่ากับ1มีแต้ม6บวก4เท่ากับ0มีแต้ม6บวก1เท่ากับ7มีแต้ม7 6บวก9เท่ากับ5ไม่มีแต้มตัดค่ะ7บวก4เท่ากับ1มีแต้ม7บวก1เท่ากับ8มีแต้ม7บวก1เท่ากับ8มีแต้ม1บวก4เท่ากับ5ไม่มีแต้มค่ะ1บวก1เท่ากับ2ไม่มีแต้มจ้ะตัด เป็นไงคะน้อยลงหรือยังบางตาลงละ ถัดไปนะคะเราจะตัด ครั้งสุดท้ายแล้วเราจะมาดูว่าเราจะได้3ตัวบนงวดวันที่1เนี้ย คือตัวไหนบ้างตรงใจกับทุกๆคนไหมนะคะอ่ะเราไปพร้อมๆกันเลยสำหรับขั้นตอนสุดท้ายสำหรับวันที่1ตุลาคมนี้นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกเลขอะไร เรามาดูกัน แต้ม110หน่วยนะคะเรามาดูตัวที่เหลือ บวก3ตัวนะคะจะต้องมีแต้มภายในนี้91308นะคะเรามาดูกัน2บวก1เท่ากับ3 3บวก3ต้องเป็น6ถูกไหมคะ มีแต้มไหมคะไม่มีแต้มตัดทิ้งจ้ะไม่รอช้านะคะเดี๋ยวน้องบอกก่อนที่น้องทำตัดเฉียงตัดตรงตัดกากบาทเพื่อจะได้รู้ว่าในตัวที่เราตัดไปอ่ะจะเป็นของอะไรบ้างอย่างตัว ตัวเนี้ยเราก็คือจะเป็นแต้มร้อยหน่วย อย่างเงี้ยเราก็จะเป็นแต้ม110ถ้าอย่างเงี้ย มันคือผิดที่จุดตรงนั้นนะคะ อันนี้เราแยกกัน อันนี้โดยส่วนตัวนะคะ อันนี้แชร์ประสบการณ์กันเนาะ ถัดไปนะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2มีไหมคะ ไม่มีตัดทิ้งจ้า ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องเสียดาย เราจะดูว่ามันจะมีเหลือกี่ตัว จะเป็นผิดหรือเป็นถูกนะคะ อันนี้ตัดสดๆพร้อมกันเลย น้องก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหลือกี่ตัวนะคะ2บวก9เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2มีไหมคะไม่มีตัดจ้ะ ถัดไปค่ะ6บวก4เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9อ้าวมาแล้ว1ตัวเหลือ1ตัวนะคะ6บวก1เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6ไม่มี ถัดไปนะคะ7บวก4เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0มีแต้มเก็บไว้ค่ะ7บวก1เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1มีแต้มเก็บไว้นะคะ7บวก1เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7ไม่มีแต้มตัดทิ้งค่ะ หมดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนมา ตื่นเต้นจังเลยคลิปนี้ ตัดสดๆไม่รู้ เราเหลืออะไรบ้างมาดูนะคะบรรทัดแรก3ชุดค่ะพี่น้องคะเยอะไหม เยอะไหม3ชุด ตามนี้นะคะ เพื่อนพี่น้องคะตามนี้เลย เยอะไหมคะ3ชุด3ชุดตามนี้ที่เราตัดกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยจาก8สูตรเห็นไหมคะอย่างที่น้องบอกเราอันนี้เราใช้สูตรที่6ตัวนะคะเขาเดินธรรมชาติที่6ตัวนะคะที่เราตัดกันดูทำไมตัวเลขเยอะๆจังตัดออกมาเราได้แต่ละหลักได้5ตัว6ตัวบางงวดก็จะมี7ตัวบ้าง นี่คือผลลัพธ์ในงวดหนึ่งในงวดนี้นะคะที่ทำให้ดูว่าจากการที่มีเอาตัวเลขที่หลายๆสูตรแล้วสูตรหนึ่งมี6ตัวเนี้ยมาชนกันแล้วผลสุดท้ายแล้วมันได้กี่ตัวอย่างที่น้องบอกว่า ตามนี้เลยนะคะ อย่างที่เราทำกันมาทุกคลิปขอบคุณมากสำหรับเพื่อนพี่น้องที่ดูทุกๆคลิปนะคะ จะได้รู้ว่าความเป็นไปเป็นมาเนี่ยมันเป็นกันยังไงการคำนวณอย่างที่น้องบอกว่าการคำนวณมันไม่มีอะไรที่ ปักหมุดว่าคุณจะต้องทำอย่างนี้ก่อน 1 2 3 4 เพียงแต่ว่า เรามีแนวทางเรามีไอเดียแบบไหนเราลองทำค่ะ มันอาจจะ ได้ผลสุดท้ายตรงเหมือนกัน อันนี้คือ2ตัวบนนะคะ อย่างที่เราทำกันมาเนาะ2ตัวบนเราจะเหลือ6ชุด ตามนี้นะคะ ตามนี้เลยที่น้องตัดไว้ให้นะคะ มันเป็นแนวทางนะคะ เพื่อนพี่น้องอาจจะดูว่ามันหลายตัว แต่ว่ามันเป็นแนวทางเนาะในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ตรงนี้ก็เป็น3ตัวที่เราตัดกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่3ตัว 3ตัวบนตามนี้นะคะ3ชุดตามนี้2ตัวบนมี6ชุดนะคะ แล้วก็3ตัวบนมี3ชุดนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ติดตาม ทั้งติทั้งชม แล้วก็ชมคลิปมาแล้วก็ช่วยกันคำนวณกันมานะคะ ดูกันมาตลอด ก็สำหรับทุกท่านขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ตามนี้แล้วเนาะตามที่คุยกันว่า จากดูซิเลขหลายตัวเราจะตัดได้กี่ตัวนะคะ สุดท้ายแล้วเหลือเท่านี้นะคะ ขอให้3ชุดบนนะคะ กับ10หน่วย6ชุด ขอให้เป็นเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะ ที่ชมคลิปทุกๆคลิปนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ